มาครับพี่น้อง พาเบิ่งปลากินอาหารครับผม นี่แหละครับ โอ้ เติมน้ำหลายเกียบพุ้นแล้วครับพุ้นน่ะ น้ำเกียบเขาได้แล้วครับพุ้นน่ะ เลยสิโดดออกเนาะครับ ย่านหยังครับ ย่านปลาค่อใหญ่โดดเข้าครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่หลายๆเด้อครับในนี่ ตีเบ็ดฝรั่งก็บ่กินครับ เบิ่งครับ มาเบิ่งปลากินอาหารนำกันครับพี่น้อง สวดไปแล้วครับผม อ้าว มา เอา บ่ทันเห็นเหียอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ บ่ทันเห็นเหียอยู่ เนี่ยครับผม ก็ความสุขบ้านเฮานะครับเนาะ เบิ่งปลากินหัวอาหารครับพี่น้อง เลี้ยงดูการเจริญเติบโตของเขาครับพี่น้อง ครับผม พู้นล่ะครับ เริ่มมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับพี่น้อง นะครับผม ก็มีเริ่มเห็นเป็นโตแน่แล้วครับพี่น้อง แต่ผมแนะนำนะครับพี่น้อง อย่าเอาโตน้อยหลายมาเลี้ยงครับพี่น้อง แฮ่งถืกแฮ่งตายครับ เพราะว่าระบบน้ำเฮาบ่ดีครับพี่น้อง เบิ่งนี่ มันบ่ได้หมุนเวียนออกไปครับ เฮาต้องมี เขาเอิ้นว่าร่องน้ำ ร่องน้ำหมุนเวียนนะครับพี่น้อง คลองไส้ไก่นะครับผม น้ำหมุนแบบนั้นเลี้ยงจั่งใดก็รอดครับพี่น้อง เพราะว่าผมมาปล่อยชุดแรกโตน้อยโพด มีตายแน่ครับผม แต่ก็รอดหลายกว่าตายครับพี่น้อง พุ้นล่ะครับผม กินเหียแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆครับว่าสิใหญ่ ได้กินบ่พี่น้อง ได้กินก็เอาเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ ครับผม ดีกว่าบ่เลี้ยงเลยครับ พุ้น พุ้น โอ้ หลายอยู่ครับพุ้นน่ะ ครับผม ก็เอามาปล่อยเสริม มีปลาดุกก็มีนะครับพี่น้อง ปลาหมอ ปลาหมอเทศ ยี่สก แล้วก็บิ๊กวีครับพี่น้อง สวายก็มีครับ ปล่อยใหญ่แล้วค่อยตักออกลงสระครับพี่น้อง เฮาอนุบาลไว้เขาใหญ่ก่อน ปล่อยเลยบ่ได้พี่น้อง ปลาค่อใหญ่สวบกินเบิดครับผมนี่ พุ้นครับผม หลายอยู่ครับพี่น้อง พุ้นน่ะ คักเลยครับนี่ เดี๋ยวค่อยมารอเบิ่งบ่อนี่อีกครับพี่น้อง อันนี้แพ มื้อรุ่นพาขี่แพเบิ่งครับพี่น้อง เลียนแบบประเทศจีนครับผม พุ้นน่ะ เดี๋ยวมื้อรุ่นพาเบิ่งบ่อนี่ครับพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละครับผม พุ้นละครับ กบก็ใหญ่ลงมาแล้วครับพี่น้อง ใหญ่ลงมาแล้วครับผม เพราะว่าอยู่เทิงๆ บ่ไหวครับพี่น้อง คร้านเปลี่ยนน้ำครับพี่น้อง มื้อรุ่นถ่ายเบิ่งกบครับ อ้วนดีครับพี่น้อง โอเคครับผม มื้อนี้มาช้าครับ เน็ตเบิดครับพี่น้อง โอเคครับ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง โชคดีมีชัยมั่นหมานทุกท่านครับผม อันนี้ขังแหนไว้ครับพี่น้อง เด็กน้อยซิดปลามาได้ก็ปล่อยไว้นี่ละ อยากกินก็ตักกินเลยครับนี่ ปลา มื้อนั้นไปได้ปลาแยงมาหลายเด้อครับนี่เด้อ พอต้มอยู่เด้อครับในนี่ละ ครับผม กินแหน กินหัวอาหารกะหว่านให้แหน่ครับนี่ ปลาค่อน้อยก็มีครับนี่ หลายอยู่ เด็กน้อยซิดมาได้ขังไว้นี่ครับนี่ เอา โอเคครับ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง สิยาวโพดครับผม มันๆ ปังๆ ทุกท่านครับ